ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้บ่าวเมืองหลวง ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่องของค่อยแด่เด้อฮักเด้อฮักเด้อฮักหลายเด้อฮักหลายแทโอ
ออก ออก ออกเร็ว เอาต่อแม่
มันไปมาเป็นอายแล้วบอกคุณ
ออกเร็ว
ไปมาเข้ากันอีกแล้วแล้วแล้วนี่
ออก ออกมาเร็ว
วิศวะมาจากไหนภาษาศาสตร์ภาษาศาสตร์ตามตามวิศวะวิศวะวิศวะมาเลยเอามาจากไหนซูซีซูซี
โอ้ เอาละตอนนี้วิศวกรรมศาสตร์นี่แห่งตีแห่งแซงนี่นี่นี่จะนี่คณะภาษาศาสตร์ได้หรือบ่ได้
อ้าวแล้วขณะนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์กำลังเร่งฝีมือค่ะเนาะแต่ก็แซงขึ้นไปแล้ว
ช่องเมี่ยงผ่านช่องเมี่ยง ห้อย
โอ้ก็มาสร้างรอยน้ำ
เก็บห้อยให้เบิ่งดู ปลดเกือบลงไปเลยปลดเกือบลงไปเลย
ตลี
เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปบดจับคิงมันหูไป
จมเร็วเร็วเร็ว
โอ้แต่แต่แต่ยานอะเนาะ เสี่ยวเธอเสี่ยว
คอยจูบมันอีกไง
ไปผู้เดียว แห่งผู้เดียวไปผู้เดียว ยืนเก็กรอผู้เดียวนะเนาะ
เขาไปโชว์เป็นบานมือ
เอาแล้วตอนนี้น้องออกมาแล้วสำหรับตอนนี้คณะภาษาศาสตร์พบกับวิศวกรรมศาสตร์โอ้ย เห็นแล้ว ทีมในที่หนึ่งเห็นแล้ว
และตอนนี้เขาก็ได้ผู้ชนะเป็นทีมพ่อยได้แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์
เอาพักต่อแม่
ฮะ
เอาต่อแม่
มันบ่ไหวแล้ว
เอาพักต่อพักต่อ พักต่อ โอเคอ่ะพักแล้วละเอ้ยพักต่อแล้ว เอาพักดูพักดูพักดู เน่งมา
เจ็บคอเหลือเกิน
<laughs>
พักต่อได้ โอ้ชนะแล้ว
หลังจากไอ้ว่าออก ออก มาแล้วเราโตโตเลยหัว
ให้น้องบ่น้องบ่สัก
เดี๋ยวเด้อ ภาษาซ้ายอยู่ทางเบื้องขวาพบกับวิศวกรรมซ้ายอยู่ทางเบื้องซ้ายมาเบิกกันมาลองนี้คู่นี้พ่ายจะเป็นผู้ชนะไปออก ออก ออกออกมาแล้ว เอาต่อแม่
มันไปมาเป็นอายหรือบ่คุณ
ออกมาแล้ว
ไปบ่เข้ากันอีกแล้วแล้วจะนี่
ออกออกมาแล้ว
วิศวะมาจากไหนภาษาศาสตร์ภาษาศาสตร์ตามตามวิศวะวิศวะวิศวะมาเลยเอามาจากไหนสูสีสูสี
โอ้ เอาละตอนนี้วิศวกรรมศาสตร์นี่แห่งตีแห่งแซงนี่นี่นี่จากนี้คณะภาษาศาสตร์ได้หรือบ่ได้
อ้าวแล้วขณะนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์กำลังเร่งฝีมือค่ะเนาะแล้วก็แซงขึ้นไปแล้ว อ้าว วันนี้ก็ส่งไปแล้วมันลง คณะภาษา
คณะภาษาศาสตร์สวงเข้าเส้นชัย
แข่งขันเป็นวันนี้
เออ ผู้เดียวก็ตัวแหงนะพายนะนะ
อ่านกินแล้วนะ
กองส่งกองเสียมือนั้นมานี่ต้องเต็มที่แล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวไปวอร์มคอดีๆก็เจ็บคอ
เอาคู่เอาคู่น้ำซี่เอายังมาต่อยเลยนะมือนั้นนะ
หน้าเฮ็ดคัก
มีกองเนาะ
ฮะ พี่ไก่พี่ไก่ก็ได้เสียวอ่ะ อัน ทุกๆครบรอบของมหาลัยที่จึงจัดจึงสวงมันบ่ เออตอนโควิดเนี่ยเนาะบ่ได้เห็นเนาะอืม อันใดโจกขึ้นมา บ่ทันแล้วแหละบ่ทันแล้ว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 
อีกขออีกบาทหนึ่งจบอีกบาทหนึ่ง มันอันรูดทางนั้นนะ
อ่าทีมมามืดทีมมามืด
ตัวเต็งเด้อตัวเต็งตัวตึง
มืดสุดจะบ่เห็นหยังเลย
ไอ้กุด
ต้องการผู้ช่วยปะ เบก เฮ็ดคือต้องไปไปพายอยู่น้ำคลองนะ เฮ้ย เฮ้ย เซ่
มือมาถามมึงเรือลูก เดมี่หรอปะ
เออเอาเอาเอา
อ้าวคำนับคำนับผู้แทนได้แม่
อีลมเนี่ยใจ
เบกคำนับคำนับคณะกรรมการได้แม่เว้ย
กุ้งเง่งกุ้งเง่งอยู่
ห้ากะยอง
จบแล้ว จบ
ห้ากะยองว่ะหนึ่งสอง แล้วทุกคนสำหรับทั้งหมดนั้นก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศเนาะการซ้อมเรือเนาะเกี่ยมการแข่งขันใน อ่าเวลาโอกาสที่ทางมหาวิทยาลัยสุพรรณวงศ์ครบรอบ การสร้างตั้งครบรอบยี่สิบปีเนาะที่จะมาฮอดนี่ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันช่วงเรืออยู่ในน้องอยู่ที่อ่ามหาลัยแห่งนี้นี่เองเนาะกะทั้งหมดนี้ภาพบรรยากาศเนาะข้อมูลซื่นที่กดนำมาฝากทุกคนกันมื้อนี้อ่าขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพบกันได้ใหม่ในตอนหน้านะสำหรับมื้อนี้เนาะสบายดีออกออกออกเร็วเอาต่อแม่
มันไปมาเป็นอายแล้วบอกคุณ
ออกเร็ว
ไปไข่มาเข้ากันอีกแล้วแล้วจะนี่
ออกออกเร็ว
วิศวะวิศวะมาจากไหนภาษาศาสตร์ภาษาศาสตร์ตามตามวิศวะวิศวะวิศวะมาเลยเอามาจากไหนสูสีสูสี
โอ้เอาละตอนนี้วิศวกรรมศาสตร์นี่แห่งตีแห่งแซงนี่นี่นี่จากนี้คณะภาษาศาสตร์ได้หรือบ่ได้
อ้าวอ้าวแล้วขณะนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์กำลังเร่งฝีมือค่ะเนาะแล้วก็แซงขึ้นไปแล้วว้าว